เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าเป็นผู้ทำให้ผู้อื่นเข้าใจคำสอนพุทธศาสนาผิด แล้วยังเที่ยวตำหนิคนอื่นว่าอธิบายผิดนี่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
เรา พยายามทำให้ผู้อื่นเข้าใจพุทธศาสนาโดยง่ายและโดยเร็ว และในลักษณะที่เป็นประโยชน์ เข้าใจแล้วไม่เป็นประโยชน์นั้นก็ไม่ต้องการรู้แล้วไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องการ ต้องเข้าใจและต้องรู้และที่ชนิดที่มีประโยชน์ พยายามทำอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาและจะพยายามทำไปจนตายนะ ทำให้ผู้อื่นเข้าใจพุทธศาสนาอย่างถูกต้อง ที่เมื่อใครจะมาเห็นว่าเป็นการทำให้เข้าใจผิดก็ตามใจเขา เมื่อเราไม่มี การตำหนิผู้อื่น ที่ทำอะไรไม่เหมือนเราที่พูดไม่เหมือนเราที่คิดไม่เหมือนเราเราไม่เสียเวลาไปตำหนิใคร ถ้าเราพูดบ้างในเรื่องนี้ก็เพื่อให้เขาเข้าใจถูกเพราะการตำหนิผู้อื่นนั่นเป็นลักษณะของคนพาล ขอร้องทุกคนว่าแม้เราจะไม่ชอบเขาไม่เห็นด้วยเขาก็อย่าไปตำหนิเขาเลย เพราะว่าการตำหนิผู้อื่นนั้นเป็นลักษณะของคนพาล พระพุทธเจ้าเมื่อท่านตรัสรู้แล้วท่านก็เห็นว่าเขาเข้าใจผิดเขาก็ไม่ไปท่านก็ไม่ไปตำหนิเขา เมื่อเขามา แสดงทิฏฐิของเขาแก่ท่านท่านก็ตอบว่าก็ถูกของท่านแหละแต่เราจะว่าอย่างนี้เราขอว่าอย่างนี้ นี่เรื่องอย่างนี้มีในพระสูตรมากที่สุดนะเมื่อพวกมิจฉาทิฏฐิมาแสดงทิฏฐิ ของเขาต่อพระพุทธเจ้าท่านจะตรัสว่าก็ถูกของคุณนะ แต่ฉันจะว่าอย่างนี้ฉันขอว่าอย่างนี้ ก็แปลว่าท่านไม่มีโอกาสที่จะตำหนิใคร ถ้ามีใครมาเขียนลงไปว่าพระพุทธเจ้าตำหนิใครแล้วมันไม่จริงอ่ะ แม้จะมีคำชนิดนี้อยู่ในพระไตรปิฎกก็เป็นพระไตรปิฎกเพิ่งเขียน พระพุทธเจ้าจะไม่เป็นผู้ตำหนิใคร เว้นไว้แต่ว่าคำว่าตำหนินั้นมันหมายถึงการ ตำหนิ ในการตักเตือนชี้แจงสั่งสอนเหมือนกับตำหนิโทษ ของภิกษุผู้ประพฤติผิดวินัย ตำหนิเพื่อให้ประพฤติเสียใหม่อย่างนี้ไม่รวมอยู่ในข้อนี้ คือท่านไม่ไปตำหนิเกี่ยวกับเรื่องลัทธิความคิดความเห็นที่จะยึดถือเป็นรูปแบบของพรหมจรรย์หรือศาสนา ผม ก็ ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าก็จะถือหลักอย่างเดียวกันคือถือว่าการตำหนิผู้อื่นนั้น เป็นการไม่สมควรหรือเลวทรามอย่างยิ่ง พูดเรื่องอื่นต่อไป